พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง ว่าด้วยเรื่องการย้อนมองส่องตน 1. รักษาความสงบ ไม่คุยเสียงดัง วันนี้เราเป็นผู้นำเขา เราได้ตั้งปณิธานทานเจ ใจสะอาด ยังจะต้องรู้กฎระเบียบในสถานธรรม เพื่อที่จะนำพาเวไนยได้ ไม่ว่าอยู่ในสถานธรรม หรือนอกสถานธรรม เราก็ต้องทำให้ได้ 2. เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราโค้งเท่าไหร่ แม้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มาประทับญาณ มีเพียงแต่หน้าพระ มีแต่เพียงพระพุทธรูป เราก็อย่าละเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างรับรู้อย่างชัดเจน ภายนอกสถานธรรม เราก็ต้องให้ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้น เพื่อที่จะอ้อนวอนให้ท่านได้ร่วมช่วยงานธรรม ช่วยชักนำผู้มีบุญสัมพันธ์เข้าสู่สถานธรรม และการที่ศิษย์อ่อนน้อมถ่อมตนได้ ก็เป็นผลดีแก่ตัวเอง ใครเห็นเขาก็จะยกย่อง ชื่นชม ให้ความเคารพ อยากอยู่ใกล้ อยากเรียนรู้กับเรา 3. แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าต้องเรียบร้อย อยู่ในสถานธรรม ควรแต่งกายอย่างไร ให้สุภาพ มีปก มีแขน ออกไปข้างนอกหาญาติธรรม จำเป็นต้องใส่สีขาวดีที่สุด เพราะเราเป็นตัวแทนของธรรมะ คือความบริสุทธิ์สะอาด เขาจะได้รู้ว่านี่คือผู้บำเพ็ญ 4. เคารพนักธรรมอาวุโส ให้ถือว่าผู้ที่เข้าใจธรรมก่อนเรา คือผู้อาวุโส ผู้น้อยต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออาวุโส เช่นตื่นเช้ามาต้องทักทายกัน ผู้น้อยจำเป็นต้องเป็นฝ่ายทักทาย ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนก่อน แต่บางครั้งผู้น้อยยังไม่เข้าใจ อาวุโสก็ต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ด้วยมิต้องบอกกล่าวเป็นคำพูดก็ได้ 5. ควรไหว้พระเช้าเย็น อยู่ในสถานธรรม ต้องไหว้พระตรงเวลา และพร้อมหน้ากัน แต่หากผู้ใดมีหน้าที่รับผิดชอบ ก็ทำหน้าที่ของตนให้เสร็จเสียก่อน หากว่างแล้วก็แบ่งเวลามาไหว้พระก็ได้ เพราะพระก็อยู่ในใจเรา แต่ก็อยู่ภายใต้จิตสำนึกของแต่ละคนด้วยเช่นกัน แต่หากเรารวมพลังกันไหว้พระเช้าเย็นได้ก็ยิ่งดี เพราะความสามัคคีของเรานี้ จะได้ส่งไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้ 6. หญิงชายแบ่งแยกให้ชัดเจน ชายหญิงในสถานธรรม เปรียบเสมือนพี่น้องร่วมกันบำเพ็ญ สิ่งใดไม่ถูกต้องก็ตักเตือนซึ่งกันและกัน แต่มิใช่ว่าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกันจนเกินขอบเขต มิเช่นนั้นจะเป็นการสร้างบาปโดยไม่รู้ตัว สามีภรรยาก็ต้องช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ร่วมกันบำเพ็ญ ใครยังไม่เข้าใจ ก็ค่อยๆชักจูงเขาด้วย ตัวเราต้องปฏิบัติให้เขาดูเป็นแบบอย่าง 7. ช่วยรักษาสิ่งของให้กับสถานธรรม มีคนถามพระอาจารย์ว่า แล้วถ้าคนเสียหายล่ะ จะทำอย่างไร เพราะสิ่งของเสียหายยังอาจซ่อมแซมได้ แต่ถ้าคนเสียหายล่ะ จะทำอย่างไร ใช้ธรรมรักษา จะใช้ธรรมะข้อไหนรักษา ก็ต้องแล้วแต่อาการของแต่ละคน ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เข้ามา เราอย่ามัวแต่รีรอ มิเช่นนั้น เมื่อเจอบททดสอบ เราก็จะล้มอย่างลุกไม่ขึ้น ถามใจตนเองดู 8. รักษาความสะอาดในสถานธรรม เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแล ความเรียบร้อยในสถานธรรม ที่ใดสึกหรอหรือเสียหายช่วยกันซ่อมแซม เช็ดกวาดถู เพราะนี่คือวังของพระมารดา ไม่ใช่บ้านของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นบ้านของเวไนยทุกๆคน เพราะฉะนั้นทุกคนจึงมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา เข้าใจไหม 9. ต้องไปลามาไหว้ การท่องบทพุทธระเบียบ ต้องพูดอย่างชัดเจนถูกต้อง การบำเพ็ญธรรม ต้องตามหลักพงศาธรรม ดำเนินไปตามนั้น เราต้องมีปัญญา ต้องติดตามผู้มีคุณธรรม การบำเพ็ญยุคนี้ อย่าคิดว่าเสวยสุขเพื่อตัวเอง ใช้จ่ายอย่างประหยัดเพื่อถนอมบุญของตนเองและบิดามารดา พระมารอยู่ปะปนกันจนแยกไม่ออก บางครั้งเห็นมารเป็นพระ เห็นพระก็บอกว่าเป็นมาร เพราะมารก็ไม่ได้มีเขี้ยว และพระก็ไม่ได้มีแต่รอยยิ้มให้เราเห็นเท่านั้น 10. ก่อนออกไปไหนควรรายงานอาวุโส เมื่อจะออกไปไหน เราก็ต้องรายงานเวลาไปกลับ ให้อาวุโสผู้รับผิดชอบที่นั่นทราบ เพราะผู้ออกมาอยู่ในสถานธรรม อาจารย์ชี้แนะ ก็เปรียบเหมือนบิดามารดาที่ต้องดูแลและแทนพ่อแม่ของเจ้า หากศิษย์เป็นอะไรไปแล้ว ใครล่ะจะเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้น เราต้องคิดถึงข้อนี้ให้ดี อย่าทำอะไรตามอำเภอใจ สิ่งสำคัญ อาจารย์ชี้แนะ ต้องเป็นตัวอย่างให้รุ่นหลังด้วย ทำสิ่งใดไตร่ตรองให้ดี อย่าให้ผู้น้อยต้องพูดลับหลัง มิเช่นนั้น แม้มีองค์การสวรรค์ก็จะสูญเสียคุณค่าไป